ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนาศรัทธาปู่พญานาคนะคะทุกๆคนและก็เพจเปิดตำนานผาแดงนางไอ กับปู่พญานาคพังคีสวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมพี่รถ วันนี้เนี่ย พี่รถจะมาบอกเล่าปาฏิหาริย์ของปู่ พญานาคพังคีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราที่สกลนคร เกี่ยวกับโควิดตอนนี้โควิด ทุกๆคนก็กำลังหวาดกลัวเนาะทุกคนกลัวในของโควิด วันนี้พี่รถอยากจะมาบอกเล่าปาฏิหาริย์ของปู่ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่พี่รถกำลังจะเล่ามันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลแล้วก็ เชื่อเฉพาะกลุ่มในการเชื่อและศรัทธาปู่พญานาค พี่รถอยากจะให้เป็น แนวทาง ปฏิบัติหรือว่าแนวทางที่ เป็นขวัญกำลังใจ พี่รถก็เลยอยากจะมาบอกเล่า ว่าเราจะทำตัวยังไง เราจะปฏิบัติตัวยังไงที่จะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปเพราะว่าปู่บอกว่าหลังจากนี้เนี่ย จะหนักแบบสุดๆหลักหมื่นก็เอาไม่อยู่ คนตายก็หลักร้อยกว่าแล้วคราวนี้ตอนนี้คือจากเนี่ยก่อนเข้าพรรษา หลักหมื่น แล้วก็ ภายในพรรษา ก็จะหนักอีกดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาหาแนวทางแล้วเราก็มาหาสิ่งที่ ทำยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรามีความมั่นคง จะมาบอกเล่าถึงปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นหนึ่ง คนแรกที่ติดแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ก็คือลูกชาย ถ้าใครลูกชายพี่รถ เป็นโควิดก่อนเพื่อนเลย ตอนอยู่กรุงเทพเมื่อเดือนก่อนนู่น เดือนที่แล้วณวันที่พี่รถรู้ว่าลูกชายติดโควิดวันนั้นพี่รถเป็นทุกข์แบบทุกข์มหันต์เลยแต่ พี่รถผ่านมันไปได้ด้วย บารมีของปู่ บารมีหลวงพ่อองค์แสน ดังนั้นแล้วพี่รถอยากให้ทุกคนน่ะมาฟังแล้วก็ได้ประสบการณ์เพื่อจะไปปรับเปลี่ยนปรับใช้กับตนเอง ครั้งแรกพี่รถเจอกับลูกชายติดโควิดณวันที่ลูกโทรมาติดโควิดลูกเราเป็นคนอ้วนเป็นคนใหญ่ แล้ว อาการถ้าติดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าลงปอดณวันที่รู้ลูกติดปั๊บสิ่งแรกที่พี่รถทำคุณรู้หรือเปล่าทุกคนรู้ไหม พี่รถทำยังไงพี่รถ สวดมนต์ภาวนาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือปู่พญานาคพังคี ปู่พญานาคทั้งห้าปู่พญานาคในหนองหานณวันที่ลูกชายพี่รถติด พี่รถจุดธูป36 ดอกขอบอกว่าณวันนี้ ลูกชายพี่รถ หนึ่ง ยังไม่ได้เตียงณตอนที่ลูกโทรมา ติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ พอหลังจากลูกพูดแบบนั้นปั๊บ พี่รถจุดธูปขอพรปู่ว่า ให้ลูกชายพี่รถได้ ติดต่อ โรงพยาบาลได้ ทำทุกอย่างได้ ในทันที เชื่อหรือไม่ ว่า หลังจากพี่รถจุดธูปขอพรจากปู่ ไม่ถึง30 นาทีลูกชายพี่ รถแจ้งบอกว่าแม่ ได้โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วและรถพยาบาลกำลังจะเข้ามารับ หลังจากนั้นเนี่ยพอรถพยาบาลเข้ามารับลูกพี่รถเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล พี่รถก็มีการกังวลใจว่าถ้าลูกชายพี่รถเป็นหนักหรือว่า เป็นแรง เราอยู่ห่างกันเราอยู่ไกลกัน ลูกจะทำยังไง แล้วเราจะช่วยลูกยังไงรู้ไหม ทุกคนพี่รถก็ภาวนาขอพรปู่อีกว่า ขอให้ แบงค์และลูกชายพี่รถ อย่ามีอาการเจ็บปวดทรมานรู้ว่าเป็นโควิด ให้เขารักษาด้วยอาการที่ ไม่เป็นด้วยความรุนแรงทุกคนรู้ไหมว่าในขณะที่พี่รถ ขอพรอธิษฐานปู่ แบงค์อยู่โรงพยาบาล14 วัน แบงค์ไม่มีอาการของไข้ ไม่มีอาการของ หายใจไม่ออก เชื้อไม่ลงปอดแบงค์อยู่แบบปกติหมอก็ให้ยาเพื่อจะฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆ จนครบ14 วัน แบงค์ไม่มีอาการ แบงค์ตรวจโควิดถึง3 รอบ ก่อนที่จะกลับมาสกลนคร แบงค์หายแล้วก็พอแบงค์กลับมาสกลนคร แบงค์ก็มากักตัวอีก14 วัน แบงค์ก็ ไปตรวจอีกรอบที่4ก็สรุปว่าแบงค์หายสนิท รู้ไหมว่าพี่รถทำอะไร ถึง ทำให้แบงค์ไม่เกิดอาการก็คือ1พี่รถจุดธูปบอกปู่พญานาคพังคีและพี่รถได้ไปที่ ภูน้ำลอดของปู่สุวรรณนาคราช ที่พี่รถพยายามบอกคนเมืองสกลตลอดว่าให้เอาหัวสิงออก ตรงนั้นมันหัศจรรย์แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบ มากๆพี่รถก็ไปขอพรปู่พญานาคในหนองหานและปู่สุวรรณนาคราชว่าขอให้ลูกชายพี่รถ อย่ามีอาการใดๆที่จะทรมานหรืออะไรก็ตามแล้วก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยพี่รถจะนำ ผลไม้9อย่าง พวงมาลัย9พวงมาถวายปู่ตรงภูน้ำลอด แล้วพี่รถก็บนที่หลวงพ่อองค์แสนว่าให้ลูกชายพี่รถแคล้วคลาดปลอดภัยพี่รถจะนำต้นเงินต้นทองมา ถวายหลวงพ่อองค์แสน สรุปแล้วแบงก์ก็หายเป็นปกติจนทุกวันนี้พี่รถก็ได้ไปแก้บนเรียบร้อย แต่ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดกับแบงก์คนเดียวปาฏิหาริย์ของปู่อีกนะครั้งนี้เพื่อนของพี่รถ ที่อยู่กรุงเทพ อายุเท่ากันกับพี่รถเรียนด้วยกันที่สมัยเรียนที่เทคนิค ติดโควิดณวันที่น้องสาวเขาโทรมาหาพี่รถน้องสาวเขาเนี่ย กับพี่รถไม่เคยเจอกัน30 กว่าปี พอตอนนั้นที่เขาเพื่อนพี่รถคนนี้ไปจากเมืองสกลน้องสาวเขาเพิ่งอายุแค่ 5-6 ขวบเองแล้ว เราก็ไม่เคยได้เจอน้องเขาก็ไม่เคยรู้จักเรา ปาฏิหาริย์มากว่าณวันที่พี่เขานอนไม่ อาการก็คือไม่รู้สึกตัว ติดโควิดเนื่องจากเพื่อนพี่รถคนนี้ เขา มีโรคประจำตัว1ความดัน2เบาหวาน3โรคหัวใจด้วยถ้าจำไม่ผิดพอเขาเข้าไปอาการเขาหนักพอไปถึงที่โรงพยาบาลแล้ว เขา ไม่รู้สึกตัวเลยณวันที่น้องสาวเขาโทรมาหาพี่รุธ แล้วน้องสาวเขาก็ร้องไห้ว่าเขาไม่รู้จะไงแต่เขาณวันที่พี่สาวเขาเข้าโรงพยาบาล พี่สาวเขาเนี่ยก็ได้เอาโทรศัพท์เขาก็ได้เอาโทรศัพท์มือถือของพี่สาวเขาไป พอเขาถือที่โทรศัพท์พี่สาวเขาเขาเห็นเฟซของพี่รถเนี่ย เด้งขึ้นที่เฟซของพี่สาวเขาบ่อยมากเยอะจนทำให้เขามีความรู้สึกว่าทำไมเฟซของผู้หญิงคนเนี้ยทำไมเด้งขึ้นที่เฟซพี่เขาบ่อยมาก แสดงว่าพี่คนเนี้ยจะต้องหนึ่งต้องเป็นเพื่อนสนิทของพี่มอนพี่ของเขาอะแล้วก็ต้องเป็น ผูกพันอะไรกับพี่เขาเขาก็เลยได้เอาเฟซของพี่รถเนี่ยไปให้คุณแม่กับพี่สาวเขาดู คุณแม่เขากับพี่สาวเขาดูก็เลยบอกว่าอ๋อพี่รถคนเนี้ยเป็นเพื่อนรักของพี่สาวเขา พอเสร็จแล้วน้องเขาอะก็เลย ทัก เฟซของน้องเขานะไม่ใช่เฟซของเพื่อนพี่รถนะเฟซของน้องเขาอะ มาหาพี่รถ แล้วก็บอกว่า ใช่พี่รถไหมคะที่เป็นเพื่อนพี่ม่อนพี่รถก็สงสัยพี่บอกว่าใช่พี่ก็เลยเขาก็ขอรับให้พี่รับแอดเขาพี่รับเสร็จเขาก็บอกว่าหนูน่ะเป็นน้องสาวพี่มอนนะคะตอนนี้พี่สาวของเขาอะ อยู่ในห้อง ICU แล้วก็ไม่รู้สึกตัวณวันนั้นในความเป็นเพื่อนของพี่รถ รู้สึกเศร้า แล้วก็ ทำอะไร แทบไม่ถูก พี่รถก็เลยได้ออกไปหาปู่พังคีเรานี่แหละที่ข้างนอกที่บ้านพี่รถเนี่ย แล้วพี่รถก็จุดธูปบอกปู่ว่า ขอพรขอบารมีด้วยบุญกุศลที่พี่รถทำแล้วก็พรจากปู่ ขอให้ เพื่อนพี่รถเนี่ยหายแล้วก็ฟื้นกลับคืนมา หาพี่รถ ขณะที่พี่รถจุดธูปบอกปู่ปู่ก็บอกพี่รถว่า ให้พี่รถ ไปบน ตรงภูน้ำลอดเหมือนที่เคยทำให้กับแบงค์ลูกชายพี่รถ บนภูน้ำลอด บอกปู่สุวรรณนาคราชบอกพญานาคทั้งหลายในหนองหาน ให้เพื่อนพี่รถ ปลอดภัยแล้วพี่รถจะรู้คำตอบปู่บอกพี่รถแบบนี้ พอเสร็จแล้วก็ให้ไปขอพรหลวงพ่อองค์แสนเหมือนที่เคยขอให้แบงค์ พอปู่บอก วันรุ่งขึ้น พี่รถก็ไปทำตามที่ปู่พังคีบอก พี่รถก็ไปบนเหมือนที่เคยบนให้แบงค์พี่รถก็บอกว่าให้เพื่อนพี่รถหายรู้ไหมทุกคน ตอนที่พี่รถไปภูน้ำลอด ปู่อยู่ภูน้ำลอดบอกพี่รถว่า อีก3 วันเพื่อนพี่รถจะดีขึ้นอาการจะดีขึ้นแล้วก็ ปฏิกิริยาตอบรับหมดทุกอย่าง ก็คือคุยได้ แล้วก็จะดีขึ้นเลยณตอนนั้นพี่รถน่ะ ใจนี่ชื้นขึ้นมาเลยว่าปู่บอกว่าหายต้องหาย หลังจากที่พี่รถบนเสร็จพี่รถก็ไลน์ไปบอกน้องของเพื่อนพี่รถ เสร็จ หลังจาก วันถัดวันรุ่งขึ้น เพื่อนพี่รถตอบสนอง เริ่ม กระดุกกระดิกเริ่มที่จะ ขยับหรือเริ่มที่ พยาบาลถามก็สามารถที่จะตอบโดยการใช้วิธีพยักหัวหรือว่า แบบมีปฏิกิริยาตอบกับพยาบาล พอเสร็จ วันที่สองปาฏิหาริย์หรือไม่เพื่อนพี่รถลืมตา ลืมตาขึ้นมา แต่ยังพูดไม่ได้ก็ยังลืมตาที่จะมองหรือ คุยพยักหน้าหรืออะไรกับคุณพยาบาลได้ แต่วันนี้ครบวันที่เมื่อวานนี้ ครบ3 วัน เพื่อนพี่รถ ถอดเครื่องช่วยหายใจ เพื่อนพี่รถคุยได้ เพื่อนพี่รถลุกกินข้าวเองได้ เพื่อนพี่รถลุกสระผมเองได้ ปาฏิหาริย์หรือเปล่าทุกๆคน
มอนรักษาตัวนะ สู้ๆนะ
แกก็ยกแขนได้แล้วล่ะเพื่อน เดี๋ยวแกก็ใช้โทรศัพท์ได้
เออเออ
สู้นะเพื่อนนะกำลังใจเธอนะเพื่อน
เออ
นี่คือปาฏิหาริย์นะทุกๆคน จากคนที่ไม่รู้สึกตัว แล้ววันสามวันที่ผ่านไปนู้นเนี่ย เราไม่รู้ชะตาเขา แต่วันนี้เราไปขอพรจากปู่ ปู่บอก3 วัน เพื่อนเธอจะหาย เพื่อนเธอจะคุยได้ ใครจะไปคิด วันนี้เพื่อนพี่รถลุกขึ้นมาสระผม วันนี้เพื่อนพี่รถลุกขึ้นมานั่งกินข้าว ไม่เรียกปาฏิหาริย์แล้วจะเรียกอะไร น้ำหนักเขา100 กว่าโลนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่าเพื่อนพี่รถนะน้ำหนัก100 กว่ากิโล มีความดัน มีเบาหวาน อาการไม่รู้สึกตัว แต่หลังจาก3 วันที่ปู่บอก เขากลับคืนมา ตอนนี้ออกจากห้อง ICU กินข้าวได้ สระผมได้ คุยได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ณ วันนี้วิกฤตกำลังจะมา ทุกอย่างจะโหมเข้ามา ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสติ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านคู่บ้านคู่เมืองเรา ข้ามมาสละเวลาวันละ10 นาทีหรือ15 นาที สวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกๆคน ขอพรปู่พญานาคพังคีในหนองหาน ขอพรหลวงพ่อองค์แสน ให้คุ้มครองปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกๆอย่าง เกิดสิ่งใดขึ้นก็ขอให้มีหนทางในการแก้ไข สิ่งใดที่ทำให้เราจะติดขัดก็ขออย่าติดขัด ณ วันนี้ไปตรงที่ใดสถานที่แห่งใด ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะวันนี้ เรามองไม่เห็นว่าใครมาจากไหน สิ่งที่ท่านมองเห็นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูน้ำลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อองค์แสน จะคอยคุ้มครองปกปักรักษาคนสกลนคร ถ้าใครดูไลฟ์สดพี่รถมาตลอด พี่รถจะพูดถึงภูน้ำรอด พี่รถจะพูดถึงหลวงพ่อองค์แสนเสมอ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ดังนั้นแล้ว วันนี้ทุกๆคนต้องมีสติ สละเวลาของตนเอง วันละ10 นาทีหรือ20 นาที สวดมนต์ไหว้พระ ไม่ใช่เฉพาะคนสกลนคร ทุกๆคนในประเทศไทยก็เช่นกัน สละเวลา วันละ10 นาที 15 นาที ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของแต่ละจังหวัด และพญานาค ท่านจะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกๆคนจะต้องมีความเชื่อ มีความศรัทธานะคะ ทุกๆคน ความเชื่อความศรัทธามันจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างพี่รถเกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นสองคนที่พี่รถรัก แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ทั้งสองคน ดังนั้นแล้วทุกคนอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท วันนี้ถ้าใครรู้จักพี่รถหรือว่าเห็นพี่รถคุยให้ฟังเนี่ย ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2552 ปู่เคยพูดไว้เสมอว่า ปีพ.ศ. 2564-65 บ้านเมืองเราจะเกิดการวุ่นวายบ้านเมืองเราจะเกิดภัยพิบัติ นี่แหละมันมาถึงแล้ว และคนที่จะผ่านภัยพิบัติในครั้งนี้ไปได้ ก็คือคนมีศีลธรรมมีธรรมะ มีศีลห้าประจำใจ จะแคล้วคลาดปลอดภัยศีลห้าจะปกปักรักษาคุ้มครอง ดังนั้นแล้วให้ทุกคนเจียดเวลาของแต่ละคน ถ้าคนไหนทำงานทำภารกิจ ตอนเย็นไม่ว่าง ก็ให้สวดช่วงเช้า ช่วงมีเวลาสละสวดมนต์ไหว้พระ คนไหนมีภารกิจเช้าก็สวดเย็น ขอพรนะคะทุกๆคน แล้วเราจะแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกๆคนทุกๆคนในประเทศไทยนี้ก็เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะคนสกลนคร เพราะวิกฤตครั้งนี้ จะผ่านจะเหลือคนเฉพาะคนที่มีศีลธรรมเท่านั้นนะ จะบอกให้จะแคล้วคลาดปลอดภัย คนไหนทำกรรม ทำวิบากกรรม ทำร้ายคนไว้ คุณก็ต้องยอมรับชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นได้แล้ว เพราะได้ถึงเวลาเขาบอกว่าจะล้างโลกนี่แหละ มันจะล้างแล้ว